ในยุคสุดท้ายบททดสอบเข้ามาสู่ชีวิตของเรารอบด้านครับไอ้เจ้าเครื่องในบ้านเดียวกันเนี่ยคุยกันเองน้อยกว่าคุยกับคนอื่นในนี้อีกจริงไหมแล้วไอ้สิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ยเราระวังมันมากกว่าระวังเวลาละหมาดอีกไลน์มาปึ้งนี่ต้องรีบดูเลยนะใครส่งอะไรมาวะเนี่ยสุเราอาซานตรงนานแล้วยังเฉยอยู่เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก่อนแต่ถ้าไลน์มานี่หลับยังต้องตื่นเลยอ่ะบางคนตั้งนี่เลยเปิดเสียงไว้เลยกลัวจะพลาดโอกาสปึ้งมานี่ตื่นมาดูใครมันมีอะไรเกิดขึ้นผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีแต่กำลังจะบอกว่าใช้มันอย่าให้มันใช้เราบางคนเป็นทาสของสิ่งนี้แล้วก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมในความผิดด้วยกับฟิตนะห์ที่เกิดผ่านช่องทางเนี้ยใครด่าใครใครว่าใครใครอะไรกดไลค์สะใจกูเขาทำความผิดที่ไหนไม่รู้เนี่ยเรากระโดดไปมีส่วนร่วมด้วยคุ้มไหมบางทีไม่รู้เรื่องเลยมันเกิดอะไรกันขึ้นแต่ว่าไอ้นี่กูเป็นคนที่กูไม่ชอบกดเลยมันดีเว้ยสะใจเราฟิตันในหะดีษที่บอกว่าคนนั่งดีกว่าคนยืนคนยืนดีกว่าคนเดินเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมหะดีษบทนี้บอกให้รู้ว่าการออกห่างสิ่งที่นำไปสู่ฟิตนะห์มากเท่าไหร่ชีวิตเราปลอดภัยมากเท่านั้นผมไม่ได้ห้ามท่านใช้นะแต่ว่าท่านต้องใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อย่าให้มันเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องไปชดใช้ในโลกอาคิเราะห์เมื่อก่อนนี้ฮักกุลอาดัมเนี่ยมันเจอกันซึ่งๆเนาะเมื่อก่อนฮักกุลอาดัมนะไปว่าเขาไปอะไรพื้นที่มันใกล้ต่อหน้าต่อตาสมัยนี้ไม่ใช่แล้วอยู่ส่วนไหนของโลกก็มีสิทธิ์โดนด่าได้ด้วยไอ้เครื่องมือเนี่ยแล้วอยู่ตัวส่วนไหนของโลกก็สามารถมีส่วนร่วมที่จะว่าเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันถามว่าถ้านั้นมันเป็นฮักกุลอาดัมที่ต้องชดใช้นะไหวไหมไม่ไหวพื้นที่การสื่อสารมากเท่าไหร่ความรับผิดชอบต้องมีมากเท่านั้นครับไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าส่งต่อไม่รู้ข้อมูลจริงหรือเปล่ากดไลค์กดชอบไม่รู้ข้อมูลจริงหรือเปล่าคอมเมนต์อันนี้อยู่ในขบวนเดียวกันหมดเลยครับขบวนเดียวกันหมดเลยฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะผมบอกว่าระวังและนี่คือหนึ่งในสิ่งที่เป็นพิจารณากับชีวิตเราเราใช้ตัวนี้ไปเพื่อการใกล้ชิดอัลลอฮฺตะอาลาหรือใช้ไปเพื่อที่จะให้มันมาฟ้องเราในวันกิยามะห์ว่าเราละเมิดใครบ้างเราไหวไหมผมถามหน่อยเขาบอกให้นึกภาพง่ายๆว่าถ้ามันมีหมอนใบหนึ่งข้างในมันมีขนเป็ดขนนกเนาะนุ่นท่านลองตบหมอนนี่ให้มันแตกแล้วไอ้นุ่นกระจายไปไกลแค่ไหนลองไปตามเก็บไอ้ตอนที่มันอยู่เนี่ยง่ายเนาะแต่ตอนที่มันปลิวออกไปแล้วแล้วท่านไปเก็บมาเพื่อให้มันเข้าที่ทำได้ไหมเหมือนกับสิ่งที่เป็นความผิดที่มันกระจายออกจากตัวท่านไปกว่าจะไปเก็บชดใช้มาเนี่ยไหวไหมตรงนี้สำคัญนะฉะนั้นอย่างแรกเลยนี่จะบอกเลยเนี่ยอันนี้ฟิตนะห์ที่ร้ายเลยอะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่ดีงามอย่าเข้าไปมีส่วนร่วมบางทีอยู่บ้านและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยอยู่ในขบวนเขาด้วยด้วยไอเหตุเนี่ยอยู่บ้านดีๆเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์เขาด้วยแต่เข้าไปมีส่วนร่วมเขาด้วยเพราะเนี่ยน่ากลัวนะท่านยิ่งต้องระมัดระวังให้มากเลยเมื่อก่อนนี้การละเมิดเนี่ยมันตัวต่อตัวมันใกล้ตัววงมันไม่กว้างอ๋อเหรอตอนนี้โอกาสเยอะไปหมดเลยจริงไหมฉะนั้นทำยังไงท่านต้องควบคุมมันนะควบคุมมันควบคุมการใช้งานแล้วสำหรับสุภาพสตรี มุสลิมะบางทีอาจจะป่วยด้วยไม่รู้สาเหตุว่าฉันเป็นอะไรทำไมร่างกายฉันแย่เหลือเกินรู้สึกไม่ไหวสาเหตุแห่งการโพสต์อะไรมากๆบนสิ่งนี้นะโรคไอน์โรคสายตาอิจฉาดวงตาอิจฉาท่านจะโดนมันบางคนเนี่ยโพสต์ท่าละล้ามากเลยท่านนึกว่าคนทุกคนเขาชื่นชมท่านหรือเปล่าบางคนอาจจะมองด้วยสายตาที่อะไรครับที่เป็นมิตรแต่บางคนอาจจะมองด้วยสายตาที่อะไรที่เป็นสายตาอิจฉาก็ได้ผลเกิดขึ้นท่านอย่านึกว่ามันไกลตัวท่านนะฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปบอกคนอื่นเขาเพราะบางทีเขาไม่อยากจะรู้อะไรหรอกไม่ต้องแต่ถ้าเป็นเรื่องความดีวะตะอาวานูอัลบิริวัตตักวาช่วยเหลือกันในเรื่องความดีและการยำเกรงใช้เครื่องมือมันที่นั่นประกาศรับบริจาคที่นี่น้ำท่วมไฟไหม้ช่วยกันร่วมบริจาคทำความดีอันนี้เอาเลยอันนี้ยิ่งทำมากยิ่งได้มากท่านเป็นต้นเหตุหนึ่งให้คนอื่นทำความได้รับการช่วยเหลือหรือได้มีส่วนร่วมในการช่วยท่านได้ผลบุญเก็บความดีอย่างนี้ดีกว่าเก็บความดีเข้าตัวดีกว่าไปตามชดใช้สิ่งที่เป็นการละเมิดที่ท่านมีต่อคนอื่นซึ่งมันไม่ไหวเท่าที่มีอยู่นี่ก็แย่แล้วนะไม่ต้องเพิ่มแล้วก็นี่คือฟิตนะห์หนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบันอันนี้ผมบอกด้วยใจจริงเลยนะท่านกำหนดขอบเขตมันให้น้อยที่สุดในการใช้ในการเข้าไปมีส่วนร่วมในข้อมูลข่าวสารใดก็ตามถ้าดูแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเอาตัวออกห่างซะส่วนใครจะไปทำอะไรยังไงอันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเรื่องของเราคือทำไงให้ทำแล้วมันเพิ่มอีหม่านเราทำแล้วมันใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันทำให้เราเป็นคนที่อัลลอฮฺรักทำยังไงดีที่สุดฮะ